วัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเล่น map นี้กันนะครับวู้ฮู้ล่ะเราจะเราต้องเอาค้อนในการในการขยับตัวนะครับวันนี้ทั้งนั้นเราจะไปเริ่มกันเลย let's go อุ้ย
อาชิต อาชิตมาไปกัน
โอเคฮึบโอ้ยโอ้ยยานวลอีกแล้วฮึบโอ้ยยาผมเพิ่งเล่นมาใหม่นะครับผมก็เลยไม่รู้อะไร
หนูก็กระโดดเยี่ยมไปก่อนแล้วใช่ไหม
นะ ใช่ถ้าใครถ้าใครจะมาเล่นกับผมเดี๋ยวผมจะแชร์เดี๋ยวผมจะแชร์ชื่อของเกมนี้ให้นะครับไป search หาได้
ทำไมมันปียากจังเลยวะ
ผมเล่นเริ่มมาใหม่นะครับ
ไม่ใช่ฉันบอกมันปีเป็นไหนนะ ฮึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้เกือบโอ้ยจะล่วงนะครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวยุเดี๋ยวยุสามรอบไปแล้ว
ใช่ โอ้ยทำได้เอื้อ
พี่เห็นโทรศัพท์พ่อไหมครับ
โอ้ยโอ้ยอ่าทำโอ้ล่วนครับ
หนูยวน
เฮ้ย
เห็นโทรศัพท์พ่อไหม
ไม่เห็นครับ
ทำไม่เห็นครับ
โทรหาพ่อหน่อย
พ่อดูถ่ายคลิปอยู่ วัน ขอโทษนะครับในการผิดพลาดทางเทคนิค เอออันนี้ ถ้าผมไม่ผมไม่ได้มีห้องก็เลยมีเสียงเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ
โอ้ โอ้
อะไรหรอ
หนูติด
ติดล้อโอ้ยสวย
หนูติดอยู่ตรงนี้น่ะ ตรงนี้น่ะ หนูติดอยู่
โอ้ย
เห็นหนูไหม
เอือจะล่วง
เห็นหนูไหม
เห็น
หนูติดอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
ปอย ปอยหัว ปอยหัว
จะ
กูติด
โอ้ยล่วง
หนูหนูยังไม่ยุ่งจนเชียว
ฮึ เคียว
พวกเขาครับเราถึงแล้วครับและต่อไปต้อง ไม่มาแพงเนี่ย
ล่วงอีกแล้วครับ
เว้อ เกิดด้วยครับ เว้ย ก็ไม่ยุ่งเถอะ
ตัดเล็บมันจะตัดเล็บมันจะง่ายๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันมันไม่มีการ
เว้ย
save นะครับถ้าผมไม่ถ้าถ้ามันผิดพลาดทันถ้ามันไม่ได้ถ้ามัน save
ขอโทษครับ
ถ้ามัน save แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอประทานอภัยด้วยนะครับที่ที่รู้ผิด
Thanks.
ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับ
มันคือไม่ไม่ไม่ ขอโทษครับเรา
ผิดพลาดทางเทคนิค
ใส่ที่ทัดเทนเน็ต
โอ้ยล่วนอีกแล้ววุบ
ดูดู ดูคือ
ฮึบ
ดูโยน
ฮึบ
ยุ แอ
ลุ่งอีกแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยหนูไม่อยู่แล้วหนูไม่อยู่ทุกคน เชื่อผมครับหนูโยน ทุกคนครับหนูใกล้ไป เราต้องถึง ถึงแล้ว เดี๋ยวหนูโยน อืม อืม หนูติด กูก็ครับหนูติดครับออก
ทำได้แล้ว
ป้าจ๋าแม่ขอโทษ ใหญ่กับแม่น้อย เปิดร้านอะไร
ไอ้
คุณเมย์
ช่วยนี่หน่อย
อาชี
ขอโทษนะครับ
ใช่ใช่ตัวคือตัวนะ
เดี๋ยวผมกลับมานะครับ
มืออาชีพไปครับแต่ตัวยังไม่ใช่ไม่ใช่หนูแล้วครับ
โลร้อยห้าสิบบาท
ผมกลับมาแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้ยล่วง
ก็คือโยน
ผมเก่ง โอ้ยล่วง
ผมอาชีพไม่เก่ง
เฮ้ย เกาะขึ้นมา เฮ้ย
เที่ยวเที่ยวเที่ยว เที่ยว คู่คนครับไปถึงแล้วครับเยยน แอน
ล่วง
คู่คนจะต้องถึง แล้วตอนนี้แค่นี้ เที่ยว
กระโดด
ตัดไม่ยาวแล้วก่อน กูก็เห็นไม่ยอมติด ยังไม่เที่ยว
ไม่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง
พูดเถอะครับ
ไม่ต้องบอกเขาก่อน ไม่แต่ว่ามันเป็นของแช่แข็งของ ก็ทำหมูก่อนหมูก่อนไปสิ
ผมก็อยากกลับมาแล้วโทษแต่อันนี้นะไอชิ
เสียงครับ
ขอโทษจากเสียงครับ
ผมก็คือตอนนี้ คุณแม่กับคุณพ่อเขาทำงานอยู่นะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงและไม่ได้ยินผมนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอประทานอภัยนะครับ ถ้าใครติดตามในซ่อนผมแล้วก็คนจะรู้จักซ่อน TikTok ของผมด้วย ผมถ่ายคลิปเรื่องเรื่องการตัดต่อ โอ๊ยจะจะรั่วแล้ว
ยังไม่ยุ่งเลย
โอ้ยล่วง
แต่ไม่ยากจังเลย
เกาะออกมา ตอนนี้ผมกำลังขึ้นอยู่นะครับ
กูก็ยังเที่ยวเราเรียนอยู่
เกาะเกาะโอ้ยล้วน เกาะออกมา
กูก็ยังเสียครับเยตู้ยังพูดปีก็จะขับ
เรา ถ้าใครถ้าใครจะเห็นคลิปผมอีกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และก็กด subscribe ด้วยนะครับ
ใช่และตัวหนูด้วยครับ
ใช่ ตอนนี้ น้องชายของผมเพิ่งสร้างซ่อนมาใหม่ เราเพิ่งถ่ายคลิปตอนนี้เลยครับ โอ้ยแพ้แล้วฮุบเกาะเอ้ยเกาะ
โยน
โอ้ย
นี่จะเห็นภาพที่ชอบแล้วเดี๋ยวต้องไปที่เดี๋ยวต้องกด subscribe เดี๋ยวต้องกดไลค์ด้วยครับอย่าให้เดี๋ยวต้องให้กดติดตามด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวมี
อย่าลืม
มีคลิปใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าถ้างั้นเราไปเล่นเรื่องกันต่อเลยค่ะ
เราจบเกมนี้เถอะไหม
มันยังไม่จบ
เดี๋ยวต้องอยากเห็นภาพที่ชมจากเกมนี้ไหมเราชนะเดี๋ยวต้องกด subscribe ต้องกินต้องไลค์ด้วยต้องเบลด้วยใช่ไหม
เกาะเกาะ
ต้องเดี๋ยวเราชนะให้ตัว
เกาะเกาะเกาะเฮ้ยเอ้ยกูเกือบ
ไอ้ต้องเก่งขึ้นแล้ว
ฮึบเกาะ เกาะ
ที่กินโยนชูเดียวครับทุกคน
เกาะ เกาะ
ทุกคนเห็นไหม ว้าวทุกคนอยากให้ดู ว้าว อยากตุ๊บ เออโอเคครับหนู โอเคเราไม่จบ
เฮ้ยเกาะ
โอ้ คุณคนเขาอยากกินเงินนะครับโอ้เอากินเงิน ให้โยนให้โยนให้โยนปุ๋ยทุกคนยังไม่โยนครับเป็นนี้มันดีกว่าเธออีกเลยครับ แต่ตุ๊ตุ๊ คิดถึง ถึงถึงแล้ว อุ้ย อาชีพ อาชีพครับ พี่ครับ
ไอเหรอ
นายโยนที่
อุ้ยโลนเลย
โยนที่เป็นใน
อุ้ย
อยู่ที่โซเชียลเกิด
อุ้ยสวยนะครับ โอ้ยเจ็บนิ้วไปหมดแล้วครับ
หนู
เฮ้ย ล่วง
ยัง
อุ้ย
ยังอาชีพยังจบเกมยังจบไหม
แต่เพิ่งจบนะครับต่อต่อ
ตอนเราชนะใช่ไหม
ขอโทษในความอภัยนะครับ
ใช่ครับ
น้องผมอยากดูเลื่อนไปหน่อยว่าจะปิดคลิปตอนไหน แต่ว่าเราจะไม่ปิดคลิปจนกว่าเราจะจบเกมนี้นะครับ
ดูดูดูเจ็บนิ้วเนี่ย
โอเค
เป็นนั้นเลยเราอยากจบคลิปนะเราเจ็บนิ้วนะ เดี๋ยวต้องขอโทษเลยครับ ขอโทษพูดไปนะครับ
หนูว่าหนูว่าเราจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้างั้นถ้าใครจะมาดูเราอีกรอบ เราอย่าลืมติดตามกด subscribe และก็กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย